เพชรแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือลอย คนนั่งลงร้องไห้ เพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นไกล เกินผูกพัน แม่ อยากเพชรอยากจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไว้วัน คงต้องเศร้า โศกสัน ไม่อาจกลั้นน้ำตา เอื้อมมือคว้าอยากเห็นแก้ว เธอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
หนูทำท่าเหมือนอาเจนนะคะ เรามองหน้าแขกเรามองตรงๆเราร้องนิ่มๆเราร้องมองแบบใส่อารมณ์เราอย่าวอกแวกตรงไหนเอาลองทำได้นะคะทำ
ขอบคุณมากครับ
แก๊กลงลึก
แค่เอาไป100 ล้านเลยนะครับ
เดี๋ยวได้ลูกศิษย์คนละ
มีอาจกลั้น น้ำตา
นิ่งๆมองนิ่งๆนะคะมองนิ่งๆ
ไม่ใช่เอามือไม่
เป่าด้วย
กระเป๋าลูก
เธอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองผ่องใส
คือเก็บลงลึก เจสซี่ถวายแฮนด์ดิลูกแฮนด์
ต่อไปพบกับเพลงมันๆนะครับ
สบายแฮนก่อนตั้งกระ
อ่ะเดี๋ยวเราตี stop แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึง
เจ็ด
เสียงปรบมือได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือ
รถเก็บสุลึก
แล้วรู้ไหมว่าหนูตอนนี้หนูจะส่งเพลงประกวดใช่ไหม ประกวดไหม
ไม่ครับ
คิดแก่ประกวดไหม
ไม่
อยากประกวดร้องเพลงไหม
ประกวดเหรอครับ
สมมุติว่าอยากจะไปแบบออกทีวีไหม
สมมติ
นี่แมวมองเองทำได้ค่ะทำได้ มือขวา อย่าแพ้แก้ว เธอต้องโยนสูงไม่ได้แต่เสียงดีนะฝึกฝนนิดนึงนะโอเคเลยอย่างนี้เลย อาจจะเจนทำได้นะคะเจนจิราทำได้นะอย่างนี้โอ้เพิ่งเจอนะเพิ่งเจอเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณแม่ด้วยแล้วกันนะยังไงก็
ขอให้เงินขอให้เจ้าของรางวัลได้เงิน
เพลงนี้รู้สึกว่าจะร้องยากด้วยนะสำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็เด็กฝรั่ง
ขอให้เงินกลับไปเยอะๆ คนที่ให้รางวัลให้เงินกลับไปเยอะๆ
วันนี้ให้รางวัลนะครับให้กลับไปเป็นร้อยพันล้านเลยนะคะ
ด้วย น่า เขาบอกว่างี้ใครจะที่ให้รางวัลผม ขอ ให้วันนี้ให้มา100ใช่ไหมคะ ก็ขอได้รับ100 ล้านไปก่อนแต่ตอนนี้แน่ๆผมขอ100ก่อนได้ไหมครับ <laughs> อ้าวอันนี้คือน้องนะเดี๋ยวเราสอนไปเยอะอ้าว เพลงอะไรต่อไปคะเพลงประมาณ
ต่อไปเพลงลูกเทวดาครับ
เพลงอะไรคะ
โอ้ยลูกชายมันเกิดกับตัวนี้
โอ้ยอีหลา
โอ้ยลูกชายลูกเทวดาของแม่
ปะติโท ลูกเทวดาตัวนี้ เฮ้ย แล้วปะโทปะโทปะโท
โอ้ยลูกแม่เทวดา
โอ้
คือว่าง่ายแน่นอน
ย อ้าวคนไหนเป็นลูกเทวดายกมือเด้อ
ชายคนนี้ ขอเป็นเหตุงานขอเป็นอย่าเป็นเพราะสายตา แม่ลงมาดาเบิล
ไว้แฮนลูก
วันมาไว้เที่ยววันคืนวันเอายามเศร้าเที่ยวเกิดเกิดมาแต่มาบ่ฟังคำเว้าบ่ฟังดอกน้ำตาลูกเอ้ยลูกลำไม่ยาก
เป็นยังไงนะ
พ่อแม่มือนึงมือนึงเก็บมาบ่เคยแม่ มือมือเก็บบ้าน ทำแต่ดีใช้แต่เงินแม่แต่มือละหายใจก็บ่ได้ดังใจก็เครียด เครียดทำไมเด้อ
เครียดหลายบอล
แม่แม่ขอตังยังยังยังเห็นหน้าแม่แม่ขอตังมาไว้ลูกเทวดาใจก็ไม่ขอตาก็พอตัง
บันไล บันไล เอ๊ะเอ๊ะ ลูกเทวดาของไง
เอาไปคนละ100 ล้านเลยครับเทวดา
ของแม่เทวดาของแม่เทวดาของแม่เทวดาของแม่
ลงสำราญแท้ลูกหักลูกแพ้
มันของสำราญลูกหักลูกแพ้
เทวดาลูกหักลูก
เทวดาลูกหักลูกแพ้
ลูกหักลูกแพ้ลูกหักลูก
อ๋อค่ะ
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจ ลูกชายเทวดาเกิดมาก็เอาไปแม่รถมอเตอร์ไซค์ให้ไม่เงินเทมาแต่ที่บ้านเขามามีผัว
จับไว้ดีนะกล้องนะเดี๋ยวแม่ไปออกไอ้รายการ
คุยจ้าแม่เอ้ยจะลังคาที่รถน้องบ้านแม่พาน้องเสีย
อ่ะหนูมองกล้องหน่อยลูก
ซื้อเรือ โซ่หาเรื่องนาห้านหมอลำปวดลอยเป็นประจำประเทศเทน้องเทน้อง
เท่เนาะหล่ะเนาะ
แม่ก็แม่ว่าแม่มาจ้าก็หายใจแม่ก้อนแม่ว่าลำคาญ
ว่ามันจะประทำงานบ้านทุกบอดวัดแม่ บอกวัดแม่ อะมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยโอ้ยเนาะ ลูกเทวดา ดาของแม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
ลูกแพงลูกหักลูกแพง
ลูกหักลูกแพ้ ลูกหักลูกแพ้
ลูกคำลูกคุณลูกคำลูกคุณ
ลูกหักลูกคุณลูกหักลูกคุณ
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
มีลูกสร้อยเลย โอ้ยลูกเทวดาลูกบังเกิดเกล้า โอ้ยเก่ากับตำแหน่งเนาะ
โอ้ยลูกชายบังเกิดกับเราอีหลีตัวนี้
เอาตบมือเลยค่ะ เดี๋ยว แล้วหนูร้องเพลงไทยอะไรได้อีกมั้งคะ
เพลงมันต้องถอนนะลูก
เอาเลยเอาเลยมันต้องถอนเพราะว่ามึงส่งมาเลยเพลงมันต้องถอนน่ะ ไอ้แดนเซอร์ฉันอยู่ไหนวะ มาดิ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 ต้องเต้นหน่อยนะโอ้โห
เจสซี่
คิดยังไงลูกร้องเพลงไทยรักเมืองไทยไหมรักเมืองไทยไหม
รักเชิญเอาฟ้ารักฟ้ารักไทย
รักคนสวยที่เป็นคนไทยอะครับเพราะคนไทยสวยมาก
คนไทยสวยแล้วก็น่ารักใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ก็มึงอยู่ไหนคะคุณแม่ มองหาดี
จะที่นี่เป็นวิดีโอหรือเปล่า
โอ้คุณแม่คนนี้
อันนี้วิดีโอใช่ป่ะ
อันนี้วีโอนะฮะ
เขาจะไปลงในเว็บครับจะไปลงในเว็บ
เอาเลยลงโอเค เดี๋ยวรับรองอัดให้ดีนะหนูนะเดี๋ยวแม่จัดการอ่ะเพลงมันต้องถอนแดนเซอร์ฉัน
ฟอเรสร้อยเตอร์
เอิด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  เฮ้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  โหท่านักเลงเลย อย่าเข้าใกล้เลยนะแก
มือลังถ้าไม่มือลัง
พออะไรไหมมั่ง เฮ้ย
ตรง
ตรงลงตรงเหล็กคอยดูเลยแปลภาษาไทยรู้เรื่อง
เต็งเลงถ้าไม่ตรงลงเต็งเลงตรงลงเต็งเลงถ้าไม่ตรงลงเต็งเลงถ้าไม่มาลงมาเลงถ้าไม่กินเต็งเลงถ้าไม่กินเต็งเลงถ้าไม่โอโอเองเลง
ยัง ช่วยกันถอนหน่อย โอ้ยนั่งเฉยกันอยู่นะ
เอาไปลงเว็บเราเลยครับพี่น้อง
ถอนเร็วจังสีสวงบ้า เอาไง เฮ้ยเฮ้ย หล่อแล้วเห็นคนหล่อไม่ได้มันมองจังอุ้ยตาปวดหัว เขายังเล็กอยู่ แกต้องมาเลี้ยงใต้เยอะอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วที่โซโล่ยังไงอามีการ ตรงลงเต็งเลงแม่ ไปเลย ตรงลงเต็งเลงมันเป็นตรงลงเต็งเลงอ่ะตรงลงเต็งเลงอ่ะมันเป็นตรงลงเต็งเลงมันเป็นมาลงมาเลงมันเป็นเงินตัวบอลเลงมันเป็นเลงเต็งเต้มันเป็นลงลงเลงเลง ดึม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  ดึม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  ดึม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 ยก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  ตีมาต้องถอนตีมาต้องถอนตีมาต้องถอน มาเดียวแต่น้อง กินเหล้ามาคือมาคือมาแดงมามองแกคือก็หลับการนอนที่มาคือทุกคนต้องว่าจะเซ่มาต้องถอนจะเซ่มาต้องถอนจะเซ่มาต้องถอน มาเลยการที่สุดเนี่ยเนาะ มาเป็นมาเป็นมาเป็นหัว มาเป็นสแหงมาเป็นหัว มาถอนกันจะตัวมาเป็นหัว
ตึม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 
ยอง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  จะเซ่มาต้องถอนจะเซ่มาต้องถอนจะเซ่มาต้องถอน ถอนได้นี่บอเป็นความได้
ก็ ไอ้ถอนนี่แปลว่าอะไร เดี๋ยว stop ก่อนนะพ่อเดี๋ยวสัมภาษณ์ฝรั่งหน่อยถอนนี่แปลว่าอะไรลูก
ถอนในภาษาอีสานโทษนะครับก็คือการดื่มมันนะ
ดื่มไม่ใช่ลูกแปลภาษาไทยผิดการลดถอนนี่คือการดื่มก็โอเคถูกต้องนะแต่ดื่มแล้วมันจะแก้เหมือนยาแก้เหมือนยาแก้ทำให้ยังไงเอาลังยาลักลังยาลักลังอะไร
ใช่ครับ
เฮ้ยพูดไม่ถูก เอาอะไรให้แก้ เดี๋ยวภาษาไทยใครพูดได้บ้าง ลังยาชอบลังยาอะไรประมาณนี้ไหมอะไรก็แล้วแต่ที่ดื่มเป็นพิษเข้าไปดื่มแม่งอีกทีแต่คืนนี้อย่าไปดื่มยาพิษนะลูกเสียงดีมากปรบมือให้น้องสายน้องชายที่น่ารักด้วยนะโอ้โหนั่นมาเลยชื่ออะไรนะ
เจสซี่เหรอ
เจสซี่นะคะเจสซี่โอ้โห
แต่หลายๆคนชอบเรียกผมว่าเช็ดขี้
เฮ้ย
จริงตอนนู้นยังเรียกผมว่าเช็ดขี้เลย
โต๊ะไหนโต๊ะไหน โต๊ะไหนเรียกว่าเช็คขี้
ตอนที่เพิ่งได้ทิป100 50นะครับ
โอ้โหพูดได้ยังไงแต่จริงๆหนูชอบเช็ดไหมลูก
ไม่ชอบหรอกครับ ส่วนใหญ่ชอบล้างมากกว่า
โอเค โอเคขอบคุณน้องชายที่น่ารักนะโอ้โหน่ารัก
สวายแฮน เจ๊
มากครับ
มากเลย
สวายแฮนสวายแฮนลูก
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ตัวน้อยทำอะไรคะ
เอาแม่โค
แต่งกระเจิญมันกันฟาดาด้วยลูก
เอาเพลงไมโครเพลงอะไรคะ
เป็นแม่โคค่ะ
อยากจำฝังใจน้องตีจัดเพลงให้ยังคะ
จัดไปแล้วค่ะ
ไม่ได้ขนมมาให้ไม่ได้ขนมมาให้
โอ้
อันนี้วิดีโอ
ค่ะค่ะ
stop หน่อย stop กลางก่อน
สต็อปตรงนี้